ครับผมสวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเจอกันเป็น lab สุดท้ายนะก็คือ lab 12 นะครับผมชื่อ lab ก็คือ buckling of steel column การโก่งเดาะของเสาเหล็กนะครับผมวัตถุประสงค์มันก็มีหลักๆเลยนะครับ ก็คือศึกษาพฤติกรรม รูปแบบการวิบัติของเสาเหล็ก ที่มีอัตราส่วนความชลูดแตกต่างกัน ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ค่านะครับ อัตราส่วนความชลูดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 ครับผม ซึ่ง ในทางทฤษฎีถ้าสมมุติว่าพี่ให้แรงแบบนี้ สมมุติพี่ให้แรงแบบนี้บนล่างแบบนี้ตามแนวแกนนะครับ เสาเนี่ยมันก็จะโก่งไปในด้านที่มีค่า moment of inertia เนี่ยน้อยที่สุดถูกไหมครับ ตามที่เราเรียนมาแล้วใน Mech of Math ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าการโก่งเนี่ย ถ้าอัตราส่วนความชลูดของเสาเนี่ยมันมีค่าต่างกันเนี่ย ลักษณะการรับแรงตามแนวแกนเนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่าเหรอครับผม ก็เดี๋ยวจะต้องไปดูว่ามันเกิดขึ้นยังไง ลักษณะเป็นไงมีค่าแรงเท่าไหร่ และเราก็จะนำค่าที่เราได้จากการทดสอบเลยนะครับ ไปเปรียบเทียบกับทฤษฎีของออยเลอร์ซึ่งเดี๋ยวจะมีในตารางครับผมว่าทฤษฎีของออยเลอร์เนี่ยมันคำนวณยังไง แล้วก็ที่ไอตัว stress ของเราที่ได้จากการทดสอบเนี่ยมันคำนวณยังไง ก็ต่อไปครับจะเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างทดสอบครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้รู้ถึงวัตถุประสงค์ของ Lab 12แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาถึงขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างทดสอบ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยเนี่ยก็คือการหาขนาดหน้าตักแล้วก็ความยาวของเหล็ก ทั้ง 4 ความชลูดนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือวัดความกว้าง โดยวัดเหมือนกับทุกแลบอะครับ ก็คือวัดค่าทั้งหมด 3 ค่านะครับ วัดจุดบนสุด จุด กลางสุด แล้วก็จุดล่างสุดครับ ได้ค่าความกว้างออกมา ต่อไปค่าความหนา ก็วัด 3 จุดเหมือนกันครับ วัดจุดบน จุดกลาง แล้วก็ จุดล่างครับ ได้ค่าความหนาออกมา ต่อมาครับ ค่าความยาวก็วัด 3 ค่าเหมือนกันครับ วัด บนสุด กึ่งกลาง แล้วก็จุดล่างสุด แล้วก็ นำค่าทั้ง 3 ค่านะครับ เอามาเฉลี่ยกัน จากนั้นก็เอาค่า ความกว้างกับความหนา มาหาพื้นที่หน้าตัดหรือว่า cross section area นะครับผม ซึ่งก็ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างทดสอบก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ต้องวัดอะไรเยอะแยะ จากนั้นเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการทดสอบแล้วครับผม ต่อมานะครับ เมื่อเราทำการเตรียมวัดขนาดต่างๆ ของตัวอย่างทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่ตัวอย่างทดสอบเข้าไปในเครื่องมือทดสอบนะครับ ซึ่งเครื่องมือทดสอบที่ใช้นะครับ ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้ว คือเครื่องนี้ UTM 20 กิโลนิวตันครับ ขั้นตอนการใส่ตัวอย่างทดสอบเนี่ย ปกติเราจะใส่ตัวอย่างทดสอบที่ด้านบนทั้งการรับแรงดึงทั้งการเฉือนนะครับ แต่ว่าการโก่งเดาะของเสาเราจะใส่ที่ด้านล่างครับ ตรงนี้ โดยที่ให้ตัวเหล็กเข้าไปอยู่ในร่อง ตรงกลางครับผมของตัวยึดทดสอบ ซึ่งการยึดในลักษณะนี้นะครับ support จะมีลักษณะที่เป็น pin support นะครับผม ซึ่งค่า K ที่เกิดขึ้นก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1ใช่ไหมค่า K ของจุดที่เป็น pin มีค่าเท่ากับ 1 จากนั้นเมื่อเราวางตัวทดสอบเข้าไปในร่องแล้วนะครับ ให้เราทำการหมุนตัวให้แรงเนี่ย หมุนไปจนกว่า ตัวทดสอบเนี่ยจะไปชนกับตัวร่องข้างบนนี้นะครับ พอหมุนจนชนแล้วนะครับ ให้เราทำการเซตศูนย์เหมือนเดิม ถ้าเข็มสีแดงยังไม่อยู่กับเข็มสีดำหมุน ให้เข็มสีแดงมาอยู่กับเข็มสีดำ จากนั้นก็ เริ่มให้แรงช้าๆครับ ไปเรื่อยๆครับผม เห็นในลักษณะนี้แล้วก็แปลว่าเสาของเราเนี่ยเกิดการโก่ง ซึ่งเมื่อเกิดการโก่งเนี่ยเสามันจะไม่สามารถรับแรงได้อีกต่อไปนะครับ จากนั้นเมื่อเราเห็นว่าเข็มสีแดงกับเข็มสีดำแยกออกจากกัน ให้เราอ่านค่าที่เข็มสีแดง ซึ่งเป็นค่าแรงสูงสุดที่เกิดขึ้นกับเสาตัวนี้นะครับ จากนั้น ให้เราทำการหมุน ไปต่อ อีกสักนิดนึงเพื่อต้องการที่จะให้เสาของเราเนี่ยมันเกิดการโก่งแบบถาวรนะครับเพื่อจะนำไปวาดรูปลักษณะการวิบัติ โอเคประมาณนี้จากนั้น เมื่อมันโก่งได้ที่แล้วเนี่ยให้เราหมุนตัววงแหวนให้แรงเนี่ยออกนะครับ แล้วก็นำตัวอย่างทดสอบออกมา ก็จะได้แล้วครับตัวอย่างทดสอบที่หลังจากการทดสอบ ซึ่งมันเกิดการวิบัติยังไงก็เอาไปวาดรูปนะครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปไว้ให้แล้วก็เอาไปลงใน Google Classroom ให้มีประมาณนี้ครับสำหรับ lab นี้เดี๋ยวพี่จะไปอธิบายว่าในตารางข้อมูลเนี่ยจะต้องใส่ยังไงบ้างเพราะว่า lab นี้มันค่อนข้างจะสับสนนิดนึง โอเคครับ ครับผมต่อมาเราก็จะมาดูที่ตารางนะครับผม ซึ่ง ไอตัว lab นี้นะครับจะมีทั้งหมด2ตารางเนาะเห็นปะนี่มาดูที่ตารางแรกก่อนนะครับตาราง7ตารางผลการทดสอบช่องแรกก็คือ dimension ที่พี่ให้วัดไปตอนแรกเนาะความกว้างความหนาความยาวของตัวอย่างทดสอบ นี่นะครับ cross section ก็คือขนาดพื้นที่หน้าตัดก็เอาความกว้างคูณความหนาได้ขนาดพื้นที่หน้าตัด critical load ก็คือค่าเข็มสีแดงนะครับที่อ่านได้จากเครื่องมือทดสอบก็ได้ค่าออกมาเป็นหน่วยกิโลนิวตันต่อไป critical stress ก็คือเอาค่าโหลดตั้งหารด้วยค่าพื้นที่หน้าตัดนะครับก็จะได้ critical stress ออกมาประมาณนี้ตารางแรกต่อมานะครับตารางที่2ตารางสรุปผลการทดสอบมาดูที่ช่องแรกครับ obtain critical stress ก็คือค่า stress ที่ได้จากการทดลองนะครับก็เอาค่า ตัวนี้ critical stress ในตารางที่7นะครับมาใส่ในนี้ ต่อไปครับ moment of inertia เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าสูตร moment of inertia ของ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ และมันโก่งตามแกนไหนนะครับ ต้องดูดีๆนะ มันโก่งตามแกนไหน ถ้าสมมุติพี่ให้ตัวนี้เป็น x พี่ให้แกนนี้เป็น y เราคิดดูว่ามันจะโก่งตามแกนไหนนะครับ ใส่ค่า โมเมนต์ที่มันโก่งตามแกนนั้นนะครับ ไม่ใช่ค่าที่ เป็นโมเมนต์ในแกนที่มันไม่โก่งนะ ใส่เข้ามาครับคำนวณมา ต่อมาครับค่า radius of gyration หรือว่าค่า r เนี่ยมีค่าเท่ากับ square root I ก็คือ moment of inertia หารด้วย a พื้นที่หน้าตัดก็ได้ค่าออกมาแล้วครับ รัศมี gyration ต่อมาครับ Slenderness ratio ก็คืออัตราส่วนความชลูดของเสา มีค่าเท่ากับความยาวหารด้วยรัศมี gyration ครับ ได้ค่าออกมา ต่อมาครับ Euler stress หาจากสูตรนี้เลยในตารางมีให้ ก็เอาสูตรเข้าเอาตัวเลขเข้าไปแทนในสูตรก็ได้ค่าตารางออกมานะครับ ต่อมา error error ก็คือค่าที่ได้จากทฤษฎีของ Euler มาเทียบกับค่าที่เราได้จากการทดสอบ ก็เอามาหาค่า error ครับ ได้ค่า error ออกมา ต่อมาครับและสุดท้ายวาดกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง critical stress และ Slenderness ratio ของการทดสอบของเราตัวนี้นะครับ obtain stress เทียบกับทฤษฎีก็คือ Euler stress ครับพอดกราฟมานะ กราฟจะเป็นกราฟ stress กับ Slenderness ratio นะครับพอดกราฟออกมา ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับแบบนี้ อย่าลืมวาดรูปลักษณะการวิบัตินะ ประมาณนี้ครับ